แต่ถ้าเราขายเช่นเราขายครกครกไม้ แคนเป่าอย่างนี้นะครับ สมมุตินะ มีคนขายนะ ไม่ใช่ eBay นะ Amazon นี่แหละ แล้วก็อะไรอีกครับ ของใหญ่ๆอ่ะเช่น altar พวกหิ้งพระ งานไม้ต่างๆ ใช่ไหมครับ หมอนโยคะ หมอนขิด มันสามารถขายบน Amazon ได้ คือ Amazon เนี่ย มันเหมาะกับสินค้าตกแต่งบ้าน สินค้าภายในบ้าน Home Garden Home Kitchen Home Improvement เหมาะมาก ๆ เลยบน Amazon นะครับ มันจะขายค่อนข้างดีสินค้าไทยก็มีประมาณนี้เยอะเยอะนะครับในบ้านเรา แต่ถ้าคุณจะส่งหมอนขิดไปคลัง FBA อันนี้คงผมไม่แนะนำนะ มันหนัก แต่ถ้าคุณจะส่งเองจากบ้านจากเมืองไทยไปส่งไปรษณีย์ไทยก็ได้ ส่ง Fastship ก็ได้ ส่ง DHL ก็ได้ อย่างผมก็จะเลือกจัดส่งที่รวดเร็วก็คือเลือกพวก Fastship หรือไม่ก็เลือกพวก DHL เป็นหลัก